สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม Dust Party ห้า นะครับ ที่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่กับ Freestyle Custom นะครับ นะครับก็วันนี้เดี๋ยวพามาทัวร์งานนะครับ ข้างในเป็นงานแข่งถนนเรียกว่าทางฝุ่นหรือว่าวิบากก็ได้เดี๋ยว ตอนนี้รุ่น รุ่นอะไรนะตากล้อง คลาสสิกปะ วินเทจรวมนะครับ เป็น Scrambler นะ ก็กำลังจะออกตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ สนามอันนี้มันเป็นสนาม tracker นะครับ เป็นทางแบบ circuit นะก็คือขี่วนกันกี่รอบกี่รอบก็ว่าไปนะครับ แดดโคตรร้อนนะครับอันนี้กำลังจะออกตัวครับ อีกไม่นานอีกไม่นาน เดี๋ยวเราดู ก็ขอขอบคุณผู้จัดงานมากๆนะที่จัดงานนี้มาให้ชาวสองล้อได้ร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวรอเข้าจุดสตาร์ทนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนออกตัวใกล้ๆเดี๋ยว มาถึงที่แล้ว Freestyle จัด Custom จัดให้แน่นอนครับเสียงกำลังแบบรุ่นๆเลยครับ มาไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกำลังมาครับผม ไป โอ้ย อืม เดี๋ยวแม่งฝุ่นตลบเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวไปดู ข้างหลังข้างหลังก่อนนะ ตอนนี้แม่งกำลังแบบเมามันมาก เข้าโค้ง มียกลงยกล้อฮะ โอ้โหฝุ่น เดี๋ยว ไม่ได้เลยตอนนี้ฝุ่นหายไม่ได้เลยเดี๋ยวเราตัดฉากไปก่อนนะตัดฉากไปก่อนรอให้ฝุ่นหายก่อน ขับได้ไม่ถึงรอบนะตอนนี้ ไฟแวบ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 เลย พักก่อนนะพ่อมาฮะพ่อมา เดี๋ยวเราพาเดินทัวร์ข้างหลังดีกว่า ตอนนี้น่าจะยังพักการแข่งก่อนนะครับ โอ้โห เยดโด
ได้เวลาพอดีนะครับทุกคน
ไปเดี๋ยวเราพาทัวร์ข้างหลังครับ
ได้เวลาพอดีนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังดีกว่าแม่งพาทัวร์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาขายอะไรบ้างตรงนี้อันนี้ก็เป็นแบบ ซุ้มกาแฟครับซุ้มกาแฟก็ติดตามติดตามผลงานได้เอ้ยไม่ใช่ติดตามร้านได้นะครับอยู่อยุธยานะครับดังนั้นคนทำกาแฟต้องบอกว่ารสชาติกาแฟอร่อยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแนะนำร้านหน่อยครับร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อร้านอยู่อยุธยาครับ
อยู่อยุธยานะครับโซนไหนครับ
ใช่ครับเอ่อในตัวเมืองเลยครับ
ครับผม
ชื่อร้าน Slow Coffee ครับ ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่แถวเอ่อท่ารถเก้าเก้าเส้นก่อนถึงตลาดเจ้าพรมครับ
เออ
ใช่ครับ
อันนี้ใครแบบหาไม่เจอก็เนี่ยครับโลโก้ครับโลโก้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับต้องบอกว่ากาแฟอร่อยมากครับผมลืมมาเอาตอนแรกกำลังอินกับ Lady Chopper อยู่ฮะ พุทธนะครับขายกับข้าว ในตรงนี้เป็นขายข้าวนะครับ ออกไปเป็นสนามสวัสดีครับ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  อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับมางานเป็นไงบ้างครับมันไหมครับ
ครับมันมากครับพี่
ครับไม่ต้องตกใจไหมครับไม่ไม่ไผ่ครับ
<laughs>
อันนี้มาจากที่ไหนฮะ
สนุกมากครับ
รังสิตครับโอ้รังสิตเลยครับผม
ครับ
ถ่าย เอามอไซค์มาด้วยครับ
มอไซค์มาครับ
เอาทางโน้นนะครับ
ตอนนี้ผมว่าจะหา รับงาน โคราชหรือปากช่องอยู่ครับ
อ๋อถ้าสมมติอยากกินร้านนี้ต้องไปที่ไหนครับ
ไปคลองเจ็ดครับ
ของเจ็ดนะครับ
หมู่บ้านอะไรพี่ หมู่บ้านอะไรพี่
ว่าแก้วขวัญครับผม
เอ
ตรงข้ามตรงข้าม
อ
ตรงข้ามโลตัส
ตรงข้ามโลตัสนะครับ
หมู่บ้านแก้วขวัญ
อ่า กับข้าวอร่อยนะครับแต่ใครมีงานมีงานรถก็ติดต่อมาได้ครับมาพร้อมรถตู้นะจากคลองเจ็ดนะครับผมขอขอบคุณมากเลยครับครับ นี่ก็จะเป็นทีมงานเวลสปินนะครับเราเจอ เซเลบของเรานะฮะก็คือคุณกดนะครับเวลสปินเป็นไงบ้างครับมันไหมครับ
ร้อนพี่ร้อนมากเลย
ร้อนมากครับลงแข่งไปยัง
ร้อน ลงไปแล้วลงลงรุ่นอะไรรถบ้านไอ้เหี้ยรถตัวเองห้าสิบซีซีจะไปสู้เขายังไงก็ไม่รู้
<laughs>
จะบ้าตาย
บ้าตาย
มานานยังพี่
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วก็ร้อน
ทำไมไม่รีบถ่ายให้จบๆไป
โอ้โหฝุ่นตลบไม่ถ่ายไม่ได้เลยมาถ่ายตอนนี้
หน้าย้วยเลยพอถ่ายตอนเนี้ย
วันนี้ก็กำลังแบบเตรียมตัวกันกลับแล้วนะครับ
ใช่ครับ กลับแล้วครับตำรวจไล่ฮะ
นะ ตรวจไล่ฮะนี่ก็รถขึ้นครับโอเคครับขอบคุณครับกด
ได้ครับพี่
ครับเดี๋ยวเราไปทางนู้นครับพาไปดูหน้ายาวนะ ตอนนี้น่าจะพักไปยาวๆครับนะพักไปยาวมันเหลืออีกกี่รุ่นนะ เหลือรุ่นเดียวใช่ไหม เหลือรุ่นเดียวก็ไม่ได้เนาะ นี่ก็เป็นแบบ ช็อปทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เป็นสูบเรียงหน้ายาวนะเดี๋ยวพามาดูพามาเจิมหน่อย เฮ้แต่ละคันนี่แบบ เฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะ custom ก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เจ้าของเลยเพราะว่าตามสไตล์เจ้าของนะครับเรามาอยู่ที่ซุ้มสูบเรียงปาร์ตี้ครับเฮ้ยเห็นคนถอดเหลือแต่กางเกงในฮะสีชมพูเลยครับ โอ้โหโอ้โหโชว์ร่องดากด้วยโอ้เซนเซอร์นะตอนนี้เป็นไงบ้างครับมันไหมครับ
มันไปหน่อยครับขออภัย
ดูดูดูลายดูลายอันนี้แบบไม่ใช่ลายสักนะดูลาย
ไม่ผมผมผมมาอาบแดดไง
แดดเผา อ๋อมาอาบแดด
ใช่
มาจากแถวไหนกันบ้างครับ
รังสิตครับรังสิตครับ
รังสิตนะ โอ้รังสิตซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอืมตรงนี้ก็จะเป็นสูบเรียง ต้องบอกเลยว่ารถ เยอะมากครับวันนี้ มีทั้ง Enduro มีทั้ง Custom Shop มีรถหลายแบบหลายแนวมากครับถ้าใครแบบอยากมาร่วมก็ เห็นบอกว่าทุกเดือนเลย ทุกสิ้นเดือนไปเดี๋ยวพาไปดูซุ้มทางนี้ครับ อันนี้เฟี้ยว นะ มาครับเดี๋ยวพาไปนี้ครับ เรามาเจอ สวัสดีครับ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  เชิญครับตากล้องครับตากล้องเลยผมอันนี้กลุ่มอะไรครับ อ๋อกลุ่มทีมขายของครับ
เปอร์อยู่แล้ว
อ๋อ จากที่ไหน อ้าวคนบ้านเดียวกันครับพี่ผมอยู่สระบุรีกันครับ
จากสระบุรีครับผมครับครับสวัสดี
อันนี้ก็ กำลังจะกลับเหรอครับหรือว่า
ก็เดี๋ยวคงรอรถออกอีกสักพักหนึ่งอะครับ
เออมันไหมพี่งานนี้
มันมากเลยครับ หมายถึงหน้านะ
หน้ามันมากนะร้อนมากนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ เงียบๆแล้วแหละตอนนี้เป็นอันนี้ครับแจ๊สห้าสิบซีซีตัวแรงนะ
ตัวแรงเลยเมื่อกี้ฝาฝาหลุด
ได้ข่าวว่าตะเวนหา
นั่นเนี่ยคนขี่โนฝาหลุดไปแล้ว
แล้วขี่ฝาหลุดแล้วตะเวนหาน้ำมันเลยกว่าจะได้ครับไปได้มาจากไหนครับน้ำมัน
น้ำมันอ๋อข้างหลังครับย้อนกลับไป
โอ้โหตรงนี้ครับ
มีให้มีคนให้ไปยืมรถ พอไปยืมรถเขาน้ำมันเขาก็หมดเหมือนกันเขาฝากเราเลยไอ้เหี้ยอะไรครับโอเค
จากจะยืมแล้วเข้าไปเขาก็ฝากซื้อน้ำมันมาด้วยครับโอ้โห
อ่าใช่ครับผม ย้อนกลับไปมีพีทีพี่
เฮ้ยมาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากนนทบุรีครับพี่
อืมมาจากไกลมากครับ
ครับพี่ครับมาวันนี้ครับ
มาวันนี้
แล้วก็มีพี่พ้องน้องเพื่อนครอบครัวมีสหายเยอะแยะเลย
ได้ก็ อันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงบูธของ Hot Head นะครับมาดูบูธของ Hot Head สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นรถของทาง Hot Head เลยนะครับอันนี้ก็ มีตัวขับเลยนะตัวจี๊ดเลยครับ
ครับผมที่ชนครับผมชน
ชนนะครับ
ฮอตเฮดครับผม
เนี่ยเป็นไงบ้างครับมันไหมพี่วันนี้
ก็สนุกดีครับผมครับก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาร่วมสัมผัสกับพวกเอ่อสองล้อฝุ่นเนี่ยครับ
อันนี้อันนี้เอาตัวไหนลงครับพี่วันนี้
วันนี้ผมเอาสีเทากับสีแดง
อ๋อสีเทาคันนี้ใช่ไหมพี่
คันแดงครับผมใช่ใช่คันนี้
สีแดงคันโน้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คันโน้นนะครับคันโน้นนะครับ ครับ นี่รถรถแรงอยู่แล้วครับสำนักนี้ต้องบอกเลยไปทุกงานงานบ๊อบซิกเดย์ก็ได้ไปมานะครับก็เจอกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโองานนั้นแม่งร้อนมาก ไม่ได้เตรียมตัวเลย ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผม
อันนี้ก็ รถข่อยเองครับ เอส เอ็ม สี่ร้อย ครับ แบรนด์สตาร์เลียนไม่ได้เอาคันเล็กมาครับ นี่เป็นโลโก้ เดี๋ยวปาดฝุ่นให้ดู เจโดเฮียตี Freestyle Custom ว่ะ ทำอย่างกับเพจดังชิบหาย ไปลุยต่อ ไปหาทีมงานของ Dust Party บ้างนะครับ วันนี้สวัสดีครับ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  ขอสัมภาษณ์นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
มันพี่สุดๆอะ
เอออันนี้จัดงานนี่เพื่ออะไรเลยครับ
อันนี้ก็จัดแบบ
จุดประสงค์เลย
อยาก
เพื่อให้เพื่อนๆมาขี่รถเลยไม่มีอะไร
เพื่อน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 มาขี่รถเล่นกันเนี่ยนะครับมีรถได้เอาออกขี่กัน
อ๋อ
แค่นั้นแหละครับ
ใช่ใช่เพื่อนไหมที่ที่เปิดไซเรนมาใช่เพื่อนไหม
ใช่ครับ อันนั้น อันนั้นจะไม่ได้ไม่ได้เชิญมา
ไม่ได้เชิญ ถามถามหน่อยครับ อันนี้จัดจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ก็คือตั้งแต่มกราเล่นมาก็อันเนี้ยครั้งที่ห้าครับ
ครั้งที่ห้าแล้วนะฮะ
ครับ แต่
ก็
รอบนี้ก็คือผลตอบรับกระแสทางโซเชียลมันดี
อืม
มันดีมาก
เห็นว่าครั้งนี้มี custom มาด้วยมี chop มาด้วย
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบ ใหญ่ขึ้นนะครับ กว้างขวางขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็อยากแบบมีมีอีกเมื่อไหร่ครับ มีอีกเมื่อไหร่
เดี๋ยวว่ามีอีกเดี๋ยวฝากติดตามในเพจดีกว่า
เพจอะไรครับ
เพจ Illicit ครับ
นี่ครับเพจ Illicit ครับตรงเสื้อนะครับ
นี่ตามเสื้อเลยครับเสื้อเลยครับ
นี่ฮะตามนี้ครับ
เดี๋ยวฝากติดตามนะ
นะ Illicit นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะเพจเพจไว้ให้ตรงคลิปนะฮะ
ได้ฮะ
นี่ฮะอันนี้อันนี้อะไรนะฮะ
อันนี้ฮอตเฮดครับ
อันนี้ hot head นะครับ hot head ไม่ไม่ไม่ hot แค่ head hot ทั้งตัวแล้วตอนเนี้ย นี่ครับ
มาหรือเปล่าครับ
เออแต่แต่เรามีน้ำทอมนะฮะน้ำทอม สู้ได้ทั้งคืน <laughs> อันนี้เป็นไงบ้างครับขี่
โอ้โหมันมันโคตรมันเลยครับผม
อืม
ขี่สนุกมากขี่ไม่เหนื่อยเลยพี่
ขี่ไม่เหนื่อยเลย
ลงกับเขาแทบทุกรุ่นเลย
แต่แต่หน้าแดงนะหน้าแดง
โอ้โหนี่แหละมันพี่โคตรมันเลย
เดี๋ยวนี่เป็นทีมงานของ Illicit นะครับ ก็ฝากติดตามเพจไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวก็จะแชร์ผ่านเพจมาครับผม โอเคครับผมครับผมครับผมครับ เดี๋ยวไปทางโน้นครับ เดี๋ยวเรามาเจอ ตรงนั้นจะเป็นกลุ่มพระประแดงนะครับ เราไปดูข้างในไปทักทายเขาหน่อย นี่เลยครับ เอส อาร์ คันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ คันนี้ต้องบอกเลย สุดๆสุดๆสุดๆเดี๋ยวเจ้าของไปไหนไม่รู้เตรียมตัวกลับกันแล้วฮะไปเดี๋ยวเรารีบสัมภาษณ์รีบไปครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับโอ้ย สุดยอดแห่ง ความแดดแล้วก็ความฝุ่นนะครับอันนี้มาจากไหนครับ
กรุงเทพครับพระประแดง
กรุงเทพพระประแดงนะครับมีมีชื่อกลุ่มไหมครับ
ครับผม วกับไรเดอร์ครับ
วากับไรเดอร์นะครับมีทีมแข่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็น เห็นลงแข่งหูปัดเข้าโค้ง มันโคตรสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องปอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะชื่อเน
ชื่อเนนะครับ ถ้าถ้าใครอยากรู้จักไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแกลเลอรี่ผมได้ฮะครับอันนี้ขี่ตัวไหนมาฮะ
คันนี้เลยค่ะพี่
เอ่อเดี๋ยวช่วย
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วล่าสุด
ช่วยรีวิวหน่อยครับรุ่นอะไรครับ
เป็นไลฟานสองห้าศูนย์ค่ะ
ไลฟานนะครับไลฟาน สองห้าศูนย์
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น custom แนวไหนฮะ
Custom โอซาคูหลังแข็งเลยพี่
อันนี้ก็ลงสนามไปแล้วเรียบร้อย
ลงไปแล้วพี่แต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่รถมันมีปัญหาคาบูคาบูมัน
อ่า
มันดูดสดอะพี่มันบางทีมันโดนฝุ่นโดนอะไรมันก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องบอกเลยครับทั้งทั้งคนทั้งรถแจ่มพอเลยฮะ บอกเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับว่าหน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็ สนุกพี่มามาตามคำเชิญของพี่ต้น ใช่พี่ก็เหมือนกับเป็น feel มาขี่เล่นอ่ะ
เออ
ใช่เรา ไม่ได้มาแข่งไม่ได้อะไรก็คือเน้นเน้นเอารูปเน้นเอามันกันเลยใช่ก็
เอามันนะครับออกออกจากตรงนั้นกี่โมงครับ
เจ็ดโมงพี่มา
ถึงนี่
ประมาณสิบโมงหน่อยๆลำกันพี่ลำในปั๊ม
เออ เป็นลำในปั๊มนะ
ลำในปั๊มครับ
ครับผมเห็น ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับก็น่าจะซาซากันแล้วครับกำลังเตรียมตัวกลับ
ใช่ครับพี่ ครับผมครับสำนักวากับไรเดอร์ครับผม
ครับผม
ทำงานสี custom paint แล้วก็จัดทรงรถนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับผม
ไม่ไม่ใช่เขาฝากกูหรอกกูเนี่ยต้องฝากเขาเอาจริงๆเนี่ยขอบคุณมากครับผมครับ ไปเรา พาดูรถก่อนของสำนักวากับไรเดอร์ฮะ เดี๋ยวดูรถ ดูคันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะพี่อันนี้รุ่นอะไรนะ
รีเบลสองร้อยห้าสิบครับ
อ๋อตัวนี้เป็นรีเบลสองร้อยห้าสิบ
แต่สเปคเกอร์จะเป็นพวก ซี เอ็ม เอ็กซ์ เป็นสเปคเป็นสเปคนอกพี่
อ๋อเป็นตัวสเปคนอก
ใช่ครับแล้วก็ยิง frame หลังแข็งทำสีอะไรอย่างเงี้ยครับสีก็จาก จากงานผมหมดเลย
บอกคันนี้โดดเด่นมากเลยครับการ custom มีโอกาสมีโอกาสเดี๋ยวได้ไปลุยที่สำนักแน่นอน
แต่หลักๆคันผมจะเป็นคันฟ้านู้น
ครับอันนั้นทีเด็ดเลยครับทีเด็ดเลย
ใช่ผมจะมีสองคันนี้
อ่า
วันนี้เห็นมันมีสองร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยผมก็เลยเอามาสองคันเลย
ตัวนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ตัวนั้นจะเป็น เอส อาร์ สี่ร้อยนะครับที่เราถ่ายไปเมื่อกี้โอเคครับ วันนี้ก็จะลงแข่งนะครับตรงนี้ก็เป็นรีเบลที่ว่าลงแข่งรุ่น lady นะครับเสียงดังโคตรๆเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นคณะของวากัฟไรเดอร์ ตอนนี้กำลังจูนท่ออยู่นะ เสียง เสียงนี่ เร้าใจมากครับ ไปเดี๋ยว เราขึ้นไปด้านบนดีกว่าตอนตอนนี้ก็ เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนั้นด้านด้านนอกตรงนั้นก็เป็นสนามแข่งแล้วครับตอนนี้ก็กำลังลงรุ่นนี้อยู่ กำลังซ้อมแข่งกันอยู่ก็ไม่มีอะไรละก็ตอนนี้ก็อยากจะฝากนะครับ Freestyle Custom แล้วก็ ฝากงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาในเพจเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวโปรโมทเข้ามาในเพจเรื่อยๆครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย คลิปนี้ฝุ่นแม่งเยอะขอปิดคลิปเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Freestyle Custom ชีวิตติดมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ